สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการเก็บกุ้งยังไงให้สด แล้วก็ ไม่ตายนะครับ อย่างเช่นเราจะส่งกุ้งไปให้ญาติต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่อยากให้กุ้ง ก็ต้องการให้กุ้งเราสดนะครับ แล้วก็ไม่ตายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแช่น้ำนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ ถ้าอากาศเย็นๆนะครับ ก็สามารถอยู่ได้เป็นสัปดาห์นะครับ แต่ว่า อากาศประเทศไทยเรานะครับ ก็น่าจะอยู่ได้ 2-3 วันเลยนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะนำกุ้งสดนะครับตัวเป็นนะครับ มาวางไว้นะครับ เอามาเรียงไว้นะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าเป็นกุ้งสดนะครับ ที่เราจะส่งไปให้ญาตินะครับ เป็นกุ้งตัวเป็นนะครับ เราก็วางไว้ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้า จากนั้นนะครับ เราก็จะนำ ขี้เลื่อยนะครับ มากลบตัวกุ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
พ่อ
นี่นะครับ กลบไว้นะครับ แล้วเราก็ แพ็คแล้วก็เอาส่งไปให้ญาติเราได้นะครับ หรือจะ เอาใส่รถไปนะครับ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าขี้เลื่อยนะครับ กุ้ง เขาคิดว่าเขาอยู่ในทรายนะครับเขาก็จะ ไม่ตายนะครับ แบบนี้นะครับ เราใส่ไว้แบบนี้นะครับ กุ้งนะครับ ถึงแม้จะตายนะครับ แต่ว่ากุ้งเขาก็ยังสดอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนมากจะไม่ตายนะครับ เพื่อนๆลองทำดูครับ ก็เป็นวิธีของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เขา ทำกันมานานแล้วนะครับ ส่วนประเทศไทยก็ ท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่ครับ เราทำแบบนี้ครับ แล้วก็แพ็คนะครับ ส่ง ไปได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ